ถาวร วิรัตน์จันทร์นะครับ สามารถคว้าแชมป์ได้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รายการซูมิดะคัพซีเนียร์กอล์ฟนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ แข่งกันวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ณ สนามอีสวูด คันทรี คลับ จังหวัดโทกิชิ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยถือเป็นรายการที่ สาม ของศึก เจแปน ซีเนียร์ กอล์ฟ ทัวร์ ในปีนี้นะครับผม โดยจบการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับ โปรเล็กถาวร วิรัตน์จันทร์นะครับ ที่ออกนำมาตั้งแต่รอบแรกนะครับ มาเก็บเพิ่มอีก สอง อันเดอร์พาร์ เจ็ดสิบ นะครับ จาก ห้า เบอร์ดี้ สาม โบกี้นะครับ ทำสกอร์รวมไป สิบสาม อันเดอร์พาร์ สองร้อยสาม นะครับ คว้าแชมป์ไปครองนะครับ พร้อมรับเงินรางวัลไป สิบ ล้านเยนนะครับ หรือ สองจุดแปด ล้านบาทนะครับ ขยับขึ้นมารั้งอันดับ สอง ในอันดับทำเงินรางวัลสะสมนะครับ และเป็นแชมป์ที่ สี่ นะครับ ในทัวร์นี้ของโปรเล็กด้วยนะครับผม ส่วนประหยัดมากแสงนะครับ ก็ได้รองแชมป์นะครับ หลังจบรอบสุดท้ายนะครับ ทำมาเพิ่มได้อีก สี่ อันเดอร์พาร์นะครับ หกสิบแปด นะครับ แต่ไล่ ถาวร วิรัตน์จันทร์ไม่ทันนะครับ ก็จบด้วยสกอร์รวม สิบเอ็ด อันเดอร์พาร์ สองร้อยห้า นะครับ ห่างแค่ สอง สโตรกนะครับ รับเงินรางวัลไป สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เยนนะครับ หรือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ก็สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรายการต่อไปนะครับ ทั้งถาวร วิรัตน์จันทร์นะครับ และประหยัดมากแสงนะครับ จะลงทำศึกสตาร์ซีเนียร์กอล์ฟทัวร์นาเมนต์ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่สนามกอล์ฟสตาร์คาซามะนะครับ ที่จังหวัดอิบารากินะครับ ชิงเงินรางวัล หกสิบ ล้านเยน ราว สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโปรกอล์ฟชาวไทยทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับผม ก็เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับผม